ค่ะแล้ววันนี้เตยก็จะขอมาแนะนำวิธีการถักสายกระเป๋านะคะเหมือนใบที่เตยลงบ่อยๆมากนะตอนนี้นะคะเพราะว่าลูกค้าสั่งเยอะมากจริงๆค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครมีเชือกร่มที่เหลือใช่ไหมคะก็สามารถมา ถักสายกระเป๋าอย่างเดียวขายก็ได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าก็เห็นมีลูกค้าหลายๆท่านถามว่า สั่งสายกระเป๋าอย่างเดียวได้ไหมอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเราก็สามารถนำมาปรับใช้นำไปถักขายกันก็ได้สำหรับเศษเชือกที่เหลืออยู่นะคะทีนี้ วันนี้เตยจะใช้เป็นเชือกร่มสีกลมดิ้นลุงนะคะอันนี้ แล้วก็ ส่วนของก้ามปู อันนี้ร้านเตยก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะจะเป็นขนาดนี้ วิธีการถักค่ะ นี่ ก็จะดึงขึ้นมาแบบนี้เลย แล้วก็ถักทับ ส่วนของ ปลายเชือกไปแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เตยทำของ สายกระเป๋าไซส์ M ดังนั้นเตยจะทำไปทั้งหมดนะคะ 6x 2 3 4 5 6มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราเลื่อนขึ้นมาค่ะให้มาอยู่ตรงด้านบนแบบนี้ หลังจากนั้นเราก็จะถักค่ะเป็นโซ่1และพลิกกลับ แล้วก็ถัก X เข้าไปในช่องตั้งแต่ช่องแรกแบบนี้เลย แล้วก็ดึง ก็ ถัก X พลิกกลับไปมาแบบนี้นะคะทั้งหมด ก็คือเอาจริงๆแล้วสามารถถักได้ ตามของส่วนสายกระเป๋าที่เราต้องการเองได้เลยนะคะ อันนี้ก็ขึ้นต้นโซ่1พลิกกลับ เตยใช้เป็นเข็มเบอร์4นะคะเพราะว่าใช้เป็นเชือกร่มแบบมีดิ้น เดี๋ยวเราก็จะถักกันไป เราก็จะถักกันไปเรื่อยๆแบบนี้ได้เลยนะคะ จนได้ของสายกระเป๋าตามความยาวของเราที่ต้องการ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเตยจะมาแนะนำวิธีการเก็บ ให้อยู่ในตะขอ ในก้ามปูของอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เตยก็ไม่แน่ใจนะคะว่านี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่เตย ใช้เรียกว่าก้ามปูแล้วกันนะคะ นี่ แล้วหลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเตยก็จะแนะนำอีกวิธีหนึ่งตรงที่ว่า มีหลายๆท่านหรือว่าบางท่านนะคะที่สอบถามกันมาว่า ทำไมสายมันถึงพลิก ถ้าเกิดว่าไม่ต้องการให้สายมันพลิก ก็เดี๋ยวเตยจะมาแนะนำหลังจากที่ เราถักสายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นั้นเดี๋ยวตอนนี้ เตยจะขอ ถัก พลิกกลับไปมาแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ เตยก็ถักมาได้ความยาวขนาดตามสายกระเป๋าที่เตยต้องการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นสายขนาดที่จะไปใส่ในกระเป๋าไซส์ M ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราจะทำไปใส่ในกระเป๋าไซส์ L ก็คือมันอาจจะหนาขึ้นมาอีกนิดนึง หรือว่าสายสามารถทำได้ตามความยาวที่เราต้องการเองได้เลย นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าพอจังหวะที่เรามาต่อใช่ไหมคะ ตรงนี้ เราก็ขึ้นต้นโซ่หนึ่งมาเหมือนเดิมก่อนนะคะ โซ่หนึ่ง พลิกกลับ แล้วก็ ถัก X เข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็คล้อง ตัวนี้ขึ้นมา แบบนี้เลย มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ x 2 x 3 x 4 x 5 x 6มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำสายแบบนี้ก็สามารถดึงเก็บปลายเชือกได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ตามที่หลายๆท่านมีสอบถามเข้ามาบ้างว่าถ้าทำสายแบบนี้แล้วบางทีสายมันจะพลิก มันเป็นไปได้ค่ะ สายมันก็จะมีพลิกบ้าง แต่มันข้อดีมันก็คือมันจะยืดได้ แต่ถ้าอีกกรณีนึงค่ะ ไม่ต้องการให้สายมันพลิก เราก็ถักเลยค่ะ แบบนี้ขึ้นต้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ เก็บ ถักเหมือนเก็บงานนะคะ ก็เก็บขอบมาแบบนี้เลย ทีนี้ตรงขอบมันก็จะกลายเป็นว่ามันก็จะแน่นขึ้นหรือว่าหนาขึ้นนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เพื่อที่ว่าเหมือนล็อกให้สายมันก็ จะไม่โคลงเคงหรือว่าไม่บิดแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าอันนี้แล้วแต่ คือขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่าความสะดวกของแต่ละท่านนะคะ เราจะทำเก็บขอบแบบนี้ก็ได้ หรืออีกกรณีหนึ่ง เราจะทำสายให้บางลง แต่ว่าถักเป็น X แบบนี้ไปเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ถักทั้งสองข้างเลยได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่า ใครจะทำแบบของเตย ก็สามารถถักเท่านี้ แล้วก็เก็บขอบได้เลย นะคะ ดังนั้น ถ้าเกิดว่าถักตามนี้ค่ะ แล้วก็ดึงเก็บปลายเชือก เราก็แค่เอาปลายเชือกสอดเข้าไปในแต่ละช่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นก็อันนี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆที่เอามาฝากกันในส่วนของการทำสายกระเป๋านะคะ เผื่อถ้าเกิดว่าใครนำไปปรับใช้หรือว่าอย่างที่บอกเนาะเศษเชือกเหลือๆก็สามารถทำเป็นสายกระเป๋ากันได้อีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ แล้วก็ถ้ายังไงนะคะ เดี๋ยวเตยก็จะพยายามนำแบบกระเป๋ามาลงเรื่อยๆนะคะแล้วก็สามารถสั่งซื้อเชือกร่มได้ในเพจของคือดีแฮนด์เมดนะคะ และฝากกดไลค์กดแชร์เตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยกันไว้ด้วยนะคะ